สวัสดีครับ มีน้องเคยถามว่า เวลาซีลกันน้ำเนี่ยผมทำยังไง <coughs> พอดีหนูมันกัดสายนะ สายไฟเลี้ยว ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ง่ายๆเลย ผมใช้สกอตเทปนี่แหละ คือของเดิมจะอยู่อย่างนี้ สี อ่านี่ อันนี้ผมรื้อแล้วเช็คไง ปรากฏว่า ตรงนี้ไม่เป็นไร หนูมันแอบมากัดแถวนี้ กัดแถวนี้ทั้งหมดห้า ห้าเส้น ตอนนี้ตัดต่ออะไรเรียบร้อยแล้วใช้งานได้ปกติ อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บ อ่ะ เดี๋ยว อ่า เห็นไหม ไฟเลี้ยว ด้านหลังด้วย เออ นะ ตอนแรกมาติดแต่ด้านหน้าไง เอ๊ะ แล้วมันติด อ่า แบบ เหมือนแบบ อ่า ไฟมันเดินไม่เรียบ เราก็เลยมาดู โอ้ ข้างหลังมันช็อตนี่นะ ช็อตเพราะหนูมันกัด อืม ก็ช่องแค่นี้เองอ่ะ มันแอบลอดเข้ามากัดแถวนี้ อืม เก่งมากเลย เออ ก็เลย อืม นะ ช่างมัน ก็เวลาซีลกันน้ำเนี่ย เดี๋ยว เอ่อ เสียงมัน เอ่อ เวลาซีลกันน้ำใช่ไหม อ่า มันก็มีหลายวิธีอ่ะ ใช้เป็น เอ่อ พวก เอ่อ พวกพลาสติกแรปอาหารก็ได้ หรือว่า ตัดขวด น้ำอัดลมขวดใหญ่ใช่ไหม ครอบเป็นเกือกม้าครอบลงไป ด้านข้างก็ได้ ก็จะมีร่องข้างๆเงี้ย เออ ร่องข้างๆ พอดียุงมันบินใส่หัว ขออภัยที เนี่ย มีร่องข้างๆเงี้ย เราเอานะ ขวดน้ำมาตัดแล้วก็ อ่า ตัดนิดนึงแล้วสอดลงไปก็ได้ เออ เป็นการ อ่า เขาเรียกนะ กันเบื้องต้น อะไรเงี้ย เออ ส่วน เอ่อ เดี๋ยว ขออภัย ขออภัย เออ มันเกะกะนิดหน่อย กล่อง control ใช่ไหม เนี่ย ใช้กาวแท่งอะ ยิงอัดแถวหน้ากล่องก็ได้ มันจะได้กันน้ำเข้า แต่ มันก็ต้องมีนะ เขาเรียกนะ ช่องระบายอากาศบ้าง พื้นตัวนี้ก็มีรูนะ เออ เดี๋ยวนะ ก็มีรูอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวรื้อ รื้อใหม่ก็ได้ จะได้เห็น อืม เนี่ย เห็นไหม รูระบายอากาศ ทำไมไม่ปิดทิปเลย เพราะว่า อ่า กล่องมันก็มีความร้อนนะ มันก็ต้องระบายความร้อน เดี๋ยวนี้ผมจะเอา อ่า อันนี้เป็นกล่องสเต็ปไฟ สิบสอง โวลต์ อ่า กล่องอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวนะ นี่กล่องอยู่นี่ ไอ้นี่นี่นี่กล่องสีขาวใช้เหล็กรู นะยึด กับน็อตอ่าประแจเบอร์สิบนะเนี่ยยึดไว้ สายก็ต่อเข้ามานี่นี่ อันนี้เป็นไฟสี่สิบแปด อันนี้เป็นไฟสิบสอง เพราะว่าเอาสี่สิบแปดเข้าไปสิบสองพอสิบสองแล้ว ออกแยกมาก็เอามาใช้กับไฟเลี้ยวสิบสองโวลต์แบบมอเตอร์ไซค์นะ คือนะ เพราะว่าเราแค่เลี้ยว แล้วก็ใช้เป็นไฟท้าย ไม่ได้กดไฟท้ายให้ดู อึ๊บ นะ ขออภัยนะบางทีมันฉุกเฉินหน่อย ดีผมรีบทำเพราะว่า เดี๋ยวไม่มีใช้ เพราะว่า มันอันตรายมากเวลานะ ไฟสัญญาณไม่มีบอก เดี๋ยว เขาเรียกอะไรนะเกิด เหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้น อันนี้ผมยังหาคำตอบไม่ได้นะไอ้ระบบไฟเลี้ยวกับ กล่อง step down อาจจะเป็นที่รีเลย์มั้ง มันต้องกด กดไฟเลี้ยวไอ้กดไฟท้ายออก ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมก็พี่ปกติบางที เนี่ย ไม่ติดเหมือน ไฟมันไม่พอ มันมาเป็นบางจังหวะเหมือนจะพอแต่บางทีไม่พอแล้วแก้ไขปัญหากดนี่เลยเออ เพราะใช้กาวร่วมกันอ่ะมันข้อเสียเป็นอย่างนี้แหละ อ่านะ อันนี้ซ้ายใช่ไหมอันนี้ขวา เออติดเหมือนกัน แต่นี้ติดหมดแล้ว ตอนแรกไม่ติดเลย <laughs> เออ อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะขออภัยด้วยนะบางทีมันรีบ เออแล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่สบายไงเออเป็นหวัด เป็นหวัดแล้วก็ อ่า เรี่ยวแรงไม่ค่อยมี เป็นไข้ด้วยแต่เราก็ต้องทำเนาะ เออเพราะว่าเดี๋ยว อ่ามันจะได้ปลอดภัย ฝืนแข็งใจทำอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเริ่มปิดไฟแล้วก็ มา ซีลให้ดูแบบง่ายๆ ขวดน้ำขวดน้ำอัดลมสองลิตรก็ได้เอ่อจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ก็คือ อ่าเป็นขวดน้ำเกลือแล้วกัน อย่างเงี้ย ตัดช่วงอ่า นะช่วงที่เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ดัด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 มันสักหน่อยแล้วก็ให้มันพอดีสองข้าง ลงเสียบเป็นเกือกม้ามันก็กันน้ำได้ระดับหนึ่ง เออ แล้วก็ใช้สกอตเทป ปิด ผนึกอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย เออ อันนี้เดี๋ยวผมใช้เทปเก่า อ่า หุ้ม อ่าเดี๋ยว ตัวนี้ กาวแท่งนะเนี่ยกันสายหลุดกันกระแทก น็อตก็จะมีแต้มแต้มนิดหน่อยเออแต่นี้ผมลืมตรงแจ็คอะนะ เออกันสนิมขึ้น ขอไปบางทีไม่สบายแล้วก็ พูด อาจจะ วกวนแล้วก็เสียงมันอาจจะ ค่อยเพราะว่ามันดึกแล้วนะ มันดึกมาก อืมอย่างเงี้ย หุ้มไว้กัน ความชื้นเข้าไปนะรบกวน ทำให้เกิดคราบออกไซด์อะไรพวกนี้ อย่างเงี้ย แล้วผมก็จัดเรียงสายดีๆ เออ แล้วก็ผมก็จะ ซีล แบบง่ายๆเลย เออ ที่ต้องทำแบบง่ายๆเพราะว่าเออ เออลองทดสอบแล้ว หลายปีนะสกอตเทปเนี่ยมันก็ยังเหนียวอยู่นะอืม อืม เออเดี๋ยวเอาออก แล้วก็ เอาของใหม่ซีลเข้าไป ของเก่าติดคาบ้างช่างมัน อะไรเงี้ยเออเราเอาเน้นทนทานเนาะ เราไม่เน้น อ่า เราไม่เอาเน้นสวยงาม ส่วน อะไรนะ อ่า เดี๋ยวมันต้อง เจาะรูอ่ะอันนี้เวลาซีลใช่ไหมอ่าเดี๋ยวขอไปมันต้องขยับมาหน่อย เอ่อพอดีใช้ขาตั้งกล้องนะเออนะ ตรงโอ้ย โอ้ย ขออภัย <laughs> เอ้ยมันไม่ยอมล็อกเนี่ย เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวล็อกล็อกขาขาตั้งกล้องก่อนเออเอาประมาณนี้ก่อน เอ่ออุ้ยทุลักทุเลจังเลย อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ นี่ ว่าจะหยิบออกจากขาตั้งกล้องไงเนี่ยใช่ไหมไอ้ตรงเป็นขอบตรงเนี้ย อ่านี่สิตรงนี้ก็ได้เนี่ย อ่าซีลให้อ่าอุ้ยทำไมมันนะพอใส่ขาตั้งกล้องแล้ว ลำบากลำบากเอาหมุนสิหมุนไม่ได้โอ้ย อ่ะขออภัยทุลักทุเลไปหน่อย เอ่อ เนี่ยเวลาซีลเนี่ยซีลตั้งแต่ขอบตรงนี้เลย ไล่จากขอบล่างขึ้นบนนะ ประมาณนี้เดี๋ยวทำเป็นด้านบนให้ดูตอนแรกว่าจะทำด้านบนเนี่ยแต่มองไม่เห็นกัน เออก็เลยเออ อ่า ก็เลยทำเป็น ด้านข้างไป โอ้นี่ผมไปซูมอยู่นี่นา ผมว่าเออลำบากจัง อืม เอาละ เผลอกดซูมไว้ มันเบลอร์ครับ อ่านะเนี่ยติดตรงขอบก่อน เนี่ยไล่ตรงขอบไป เอาแบบง่ายๆบ้านๆเรา เอ่อเน้น เอ่อกันน้ำแล้วงานพวกนี้มันซ่อนภายในใช่ไหม ไม่งานโชว์แล้วก็เออทำมันธรรมดา เออแต่ว่า ทำให้มันโอเคหน่อยแล้วกัน อย่าให้มันมีเขาเรียกนะ อ่า อ๋อสกอตเทปดึงแล้วไม่เต็มแผ่นเดี๋ยวนะ ทำแล้วอย่าให้มี จุดที่น้ำมันไหลย้อนเข้าไปได้อะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวแกะก่อนก็ได้นะ แปะไปก็ได้มันเศษๆไปเออ หลายชั้นหน่อยก็ได้ กัน กันเหนียว กัน สกอตเทปเปื่อยอะไรเงี้ยนะ เออ เพราะเราก็ไม่รู้หรอกสกอตเทปมันจะอยู่ได้นานกี่ปี แต่เท่าที่เคยทำ คันนี้ก็น่าจะ สามสี่ ปีมั้งผมจำไม่ได้นะ จำระยะเวลาไม่ได้ พอดีใช้เกือบทุกวันแล้ว เอ่อดูแลคนป่วยด้วย มานั่งนับวันเดือนปีแล้วบางทีงงอย่างนี้ตกลงมันใช้มากี่ เดือนกี่ปีกันแน่ เออ เนี่ยดึงมาใหม่ เออนะ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะเพราะว่า ไม่สบายแล้วก็ต้องนะ มันก็ ยืนยังไม่ค่อยตรงเลยผมวันนี้ ก็ เป็นไข้ด้วย เป็นไข้แล้ว ฝืนฝืนทำไง ฝืนทำ มันไม่ค่อยสว่างเนี่ยเออนะเออ เออเนี่ย เนี่ยค่อยๆทำไป ไล่ไปทีละ ทีละนิดทีละนิด จนเสร็จ อพอไล่เสร็จใช่ไหมเจาะรูเป็นรูไอ้ตรง นะตรงที่เสียบเบาะตรงนี้ เออเดี๋ยวซูมให้ดู ถ้าเสร็จแล้วอะนะเออเนี่ย จะเป็นรูไอ้ตรงล็อกเนี้ยตัวเนี้ย เราต้องเจาะเพราะว่า ไม่เจาะมันจะนะอ่าล็อกมันจะลงไม่ได้ เป็นล็อกของตัวนี้นะลงไปใต้ของกด ลงไปตรงๆใช่ไหมแล้วดันขึ้น ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรละอันนี้ก็เดี๋ยวทำให้ดูจน นะติดสกอตเทปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวตัดคลิปเพราะว่า อ่าเดี๋ยวผม นั่งพักก่อนเพราะว่า อ่า มัน อ่า คือ <coughs> ร่างกายมัน ไม่พร้อมเท่าไหร่ อยากนั่งพักเพราะว่าแค่นี้ก็รู้สึก <laughs> มึนๆหัวก็เออแต่ก็ฝืนทำไปก่อน เพราะว่าอ่า ทำเร็วเท่าไหร่ผมก็ จะได้มีรถใช้งานเร็ว วิธีใช้งานทุกวันนะนะก็ใช้เดินทางไปนู่นไปนี่ แล้ว อ่า พอถ้าเรา เอาไว้ก่อน ไอ้ช่วงที่เวลาสำคัญสำคัญเงี้ยกลางวันกลางวัน มันไม่มีจะใช้ มันก็ทำให้นะ เสียค่ารถเมล์ เสียค่าเดินทาง ซึ่งสมัยนี้ไม่ถูก เออ แล้วก็ เออ ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยไง <laughs> เออ ต้องรีบทำ เพราะว่า อ่า บางทีค่าใช้จ่ายมันเยอะ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัด อ่า เศรษฐกิจก็นะ ใครๆก็รู้ เออ เนี่ย อันเนี้ยมันก็เป็นผืนเดียวทั้งแผ่นแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยว เอา ออกจากขาตั้งมือถือดีกว่า เออเฮ้อ ลำบาก ลำบาก <laughs> เออ น่าจะถ่ายง่ายกว่านะ เนี่ยก็ตอนเนี้ยทำเนี่ย อาจจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ทีเนี้ยซีลเสร็จใช่ไหม เจาะ เจาะตรงนี้ เออ ก็ยังบอกอ่ะ ถ้าเอาพลาสติกเกือกม้าใส่ได้เนี่ย ใส่ไปก่อน เพราะร่องตรงนั้นด้านข้างมันมีใช่ไหม เออ ก็เป็นการแบบ กันน้ำมันไหลเข้าอีกทีหนึ่ง แต่ของผมอย่างนี้มันก็อยู่แล้วอะนะ แล้วเวลาขี่ตากฝนมีคนถาม ไม่ ไม่พัง ไม่พัง ไม่ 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 ซีลแบบง่ายๆเงี้ย เออ มันก็อยู่แล้ว แล้วก็มันก็ไม่ได้ทึบเกินไป บางคนซีล เอ่อ ทึบเกินไปแล้ว มีปัญหาเรื่องระบายความร้อนไม่ทัน กล่องเสีย กล่องเสียก็ต้องเปลี่ยนกล่อง เอ่อ ยุ่งอีก เนี่ย ยุ่งอีก เออ เนี่ยผมก็เจาะ อันนี้ ติดแบตเตอรี่ อ่า อีกชุดหนึ่ง อ่า แบตของเดิมอยู่นี่นะ นี่อยู่ อยู่นี่ นี่ ของเดิมนี่ ผมวิ่งระยะไกลไง อะไรเงี้ย อ่า ผมก็เลย เออ มันก็เหมือนใช้จักรยานอะนะ เออ เราคิดว่าใช้ เราใช้จักรยานธรรมดาแต่ว่า เออ ประหยัดแรงอะไรเงี้ย เออ มันก็ ดี แต่ถามว่ารวดเร็วทันใจเหมือนมอไซค์ไหม ไม่อะ แต่ก็ อ่า เวลาไม่สบายอะ โอ้โห แบบ เออ ดีแฮะ เห็นประโยชน์แล้ว เวลาผมไม่สบายนะ เรี่ยวแรงไม่ค่อยมี บางทีต้องไปธุระอะไรเงี้ย โอ้ เห็นประโยชน์ทันทีเลยครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ เออ แต่จริงๆต้องหุ้มถึงตรงนี้นะ เนี่ย สมมติว่า แต่มันไม่มีผลไง แต่ถ้าใครอยากทำก็ทำ อะไรเงี้ย เออ เงี้ย เอาเบาะมาปิด เนี่ย อันนี้ผมวัดไง ว่า เออ เบาะลงได้ไหม เออ เออรูน็อตอยู่ด้านนี้เนาะ เออ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวแบตเตอรี่มาวาง เอา นะ โครงมาคล้องไว้เหมือนเดิม <coughs> เนี่ย โอ้โห โอ้ย พยายาม เอ่อ กั้นไอ ก็ยังไอจนได้ โอ้ย ขอไปด้วยฮะ มันไม่สบาย อย่างเงี้ยแหละ โอเค เอาเป็นสั้นๆประมาณนี้ครับ เอ่อ มันทุลักทุเลไปหน่อย อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องก็ อ่า ถือว่าดูเล่นๆแล้วกัน สำหรับคนที่แบบ เออ เปิดใต้เบาะ อ่า จะซีลกันน้ำยังไงดี ให้มันปลอดภัย อ่า อย่างเงี้ย สองชั้นก็ได้ แต่เงี้ยผมก็โอเคละ แล้วก็ ใช้งานไม่มีปัญหา อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตรงนี้เดี๋ยว ซีลให้เต็มเลยก็ได้ แล้วก็ เนี่ยให้มันลงมา ลงมาตรงขอบตรงนี้เลยนะ เออ ถ้าใครเก็บงานดีๆทำให้มันเรียบๆก็ได้ ถามว่าเปื่อยไหม มันไม่เปื่อยนะ มันไม่เปื่อย ก็ของเก่ามันติดอยู่เลยอ่ะ เออ มันก็ไม่เปื่อย ยกเว้นเอาไปตากแดดทุกวันอะไรเงี้ย เออ วันละหลายหลายชั่วโมงอันเนี้ยเปื่อยแน่นอน นี่ของเก่าเห็นไหม ไม่ได้เอาออก มันก็ยังอยู่อ่ะ <laughs> เห็นไหม เออ ก็ อ่า จบดีกว่า ไม่ไหวแล้ว อยากนั่ง คือไข้มันขึ้นเนี่ย เออ แล้วก็ผมเริ่มหนาวแล้ว เออ สั่นสะท้านหมดเลย ก็เลย อืม เดี๋ยว ก็เนี่ยจากนี้ก็ งานไม่ยากแล้ว ก็ เอาเพาะเออเนี่ย เนี่ย เนี่ยน็อตอยู่ฝั่งเนี้ย เออ เนี่ยน็อตอยู่ฝั่งเนี้ย เวลาคว่ำใช่ไหม อยู่ฝั่งเนี้ย เออ ก็ใส่น็อตฝั่งนี้ แล้วก็นะ เอา เอ่อ เอ่อ นะ แบตเตอรี่มาใส่ แล้วก็ขันน็อต แล้วก็เสริมด้วยแผ่นโฟมเข้าไป เอ้นี่มันเป็นเขาเรียกโฟมอะไรนะ โฟมแบบ เนื้อพลาสติกอะ เนื้อเหนียวนะ เงี้ยก็ซับแรงกระแทกได้ดีมาก แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ลกไปหน่อยนะโทษที โฟมยางดำเป็นคิ้วรถอะนะ เนี่ยก็ซับแรงกระแทก เวลาเราติดแบตเตอรี่ใช่ไหม เราต้องซับ แต่เนี้ยเป็นเบาะแล้ว เบาะอยู่แล้วใช่ไหม มันก็ซับแรงอยู่แล้ว เออ แล้วก็ติดไอ้นี่ด้านบน แล้วก็ด้านข้างนะ เพราะช่วยทำให้ แบตเตอรี่เราอ่ะ อ่า สมมติใครมีแบตเสริมแบบผมเนี่ย มันก็ อ่า เอ่อ พูดง่ายๆว่าปลอดภัย ความปลอดภัยสูง แบตเตอรี่ไม่เสียหายอะไรเงี้ยนะ โอเค อ่า ไข้ขึ้น สวัสดีครับ อาจจะดูอาจจะดูอ่ะผมลืมปิดไฟข้างหน้าผากนะ เออ อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย เอ่อ พอดีอ่าแม่เสียไปเมื่อธันวาใช่ไหม ผมก็ ป่วยตามแม่เลย ก็เลยว้า เอ่อ แล้วก็อ๋อพอดี ก็พยายามรักษาตัวเอง เพราะว่า เป็นความดันสูง แล้วก็ เป็นโรคหัวใจนิดหน่อย แล้วก็ มาช่วงนี้ก็ อ่า เนี่ย เป็นไข้ไม่สบาย ก็เลยว้า ก็อยู่ในช่วงปรับยาด้วย อืม ก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่า ว่าชิงป่วยซะก่อน <laughs> ก็เลยขออภัยด้วย ถ้าจะรอใช่ไหม คันนี้มัน เอ่อ ต้องเปลือยอย่างเงี้ย แล้วใช้แบตลูกเดียวมันไม่พอไง ก็เลยอ่ะ ถือเป็นคลิป เฉพาะกิจเร่งด่วนแล้วกัน อ่า โอเค สวัสดีครับผม ขออภัยด้วยนะครับที่ ดูไม่ค่อยรู้เรื่อง สวัสดีครับ